วันนี้มาทำเมนูข้าวซอยกันนะคะ เริ่มต้นเราก็ใช้พริกแกงลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยกะทินะคะ กะทิก็ใช้ปริมาณที่ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะ พริกแกงตัวนี้นะคะ เป็นพริกแกงกึ่งสำเร็จรูปนะคะ เราก็จะมาปรุงเพิ่มตามใจชอบนะคะ ถ้าใครชอบเผ็ดก็อาจจะเพิ่มพริกลงไป แล้วก็ถ้าเพิ่มความเค็มก็ใส่น้ำปลาลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเติมน้ำเปล่าประมาณ เจ็ดร้อยมิลลิลิตร นะคะ หรือจะเติมมากกว่าถึง หนึ่งพันมิลลิลิตร ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความเข้มข้น จากนั้นนะคะก็รอให้เดือดเลยค่ะ แล้วก็ใส่เนื้อไก่ลงไปนะคะ จะเป็นเนื้อไก่ส่วนสะโพกก็ได้นะคะ หรือจะเป็นอกไก่ก็ได้นะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ เราจะทิ้งให้เขาค่อนข้างเดือด แล้วก็ให้เนื้อไก่เปื่อยเลยค่ะ จากนั้นมาเต-มาเตรียมเครื่องเคียงกันเลยนะคะ เครื่องเคียงก็จะประกอบด้วยหอมแดงนะคะ แล้วก็มีมะนาวค่ะ แล้วก็มีพริกผัดนะคะ ตัวนี้พริกผัดก็จะไว้เพิ่มความเผ็ดนะคะ แล้วก็มีในส่วนของผักกาดดองด้วยนะคะ ส่วนเครื่องเคียงนะคะ เราก็จะมาอ่าไว้เป็นท็อปปิ้งนะคะ ตอนที่เราจัดถ้วยนะคะ จะใส่เยอะใส่น้อยนะคะ ก็ตามใจชอบเลยค่ะ แนะนำนะคะ ต้องบีบมะนาวแบบสดๆเลยนะคะ ตอนกินแล้วอันนี้มันจะเปรี้ยวแล้วก็จะหอมมากๆเลยค่ะ เมื่อทุกอย่างพร้อมนะคะ เราก็จะไปเตรียมเส้นกันเลยค่ะ เส้นที่เขาให้มานะคะ จะมีแป้งเราก็นำมาล้างก่อนนะคะ หลังจากล้างแล้วนะคะ เราจะทิ้งไว้ไม่นานนะคะ ให้เราต้มในน้ำเดือดทันทีเลยค่ะ ใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ แป๊บเดียวค่ะ ต้มง่ายมากๆเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ถ้าทานเลยก็ใส่ถ้วยได้เลยนะคะ แต่ถ้ายังไม่ทาน แนะนำให้เอาเส้นไปน็อกในน้ำเย็นสักครู่นะคะ จากนั้นเติมน้ำซุปที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ ก็จะเป็นตัวของน้ำที่มีไก่ที่เราต้มไว้นะคะ เติมน้ำเติมไก่แล้วก็จัดถ้วยได้เลยค่ะ นี่ค่ะใส่ผักกาดดองลงไปนะคะ หอมแดง มะนาว แล้วก็พริกผัดค่ะ ถ้าใครชอบความหอมนะคะ จริงๆเราสามารถโรยผักชีได้เลยนะคะ ก็จะหอมมากๆเลย เสิร์ฟร้อนๆนะคะ ทานได้เลยค่ะใครสนใจนะคะ จะทิ้งลิงก์ร้านไว้นะคะ ไปหาซื้อกันได้เลยนะคะ ข้าวซอยสำเร็จรูปสามารถทำได้ทานได้ที่บ้านเลยค่ะ